หลังจากมีรายงานข่าวนะคะว่าศาลเมียนมาสั่งจำคุก สี่ ลูกเรือประมงไทย สี่ถึงหก ปีจากเหตุรุกล้ำน่านน้ำการทำประมงรวมไปถึงข้อหาลอบเข้าประเทศด้วยนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับค่ะว่าคงจะต้องเป็นไปตามกฎหมายนะคะสี่ลูกเรือประมงไทยต้องรับโทษแล้วก็จำคุกไปตามกระบวนการแต่ยังให้ความมั่นใจค่ะว่าในที่สุดแล้วก็จะสามารถขออภัยโทษได้และจะได้รับการปล่อยตัวกลับไทยตามกรอบเวลาเดิมก็คือช่วงหลังปีใหม่ค่ะ
ค่ะอันนี้เมื่อกี้ได้อัปเดตกับทางรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะบอกว่า process นี้เป็น process ปกติที่ว่าจะมีการ ให้พิพากษาดำเนินคดีแบบนี้แล้วก็จะมีการอภัยโทษต่อเนื่องมาอันนี้เป็น process ที่เข้าแล้วเราก็คุยเรื่องนี้ประสานเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการอภัยโทษเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ท่านท่านนายกบอกว่าจะมีข่าวดีหลังปีใหม่นี้ยังเป็นไปตามกรอบนั้นไหมคะกรณีสี่ลูกเรือของไทย
ตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นไปตามกรอบเหมือนเดิมค่ะ
นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอธิบายเพิ่มเติมบอกว่ากระบวนการดังกล่าวไม่ได้หมายถึงการติดคุกไปก่อนนะคะแต่เป็นกระบวนการภายในของเมียนมาซึ่งเหมือนกระบวนการทั่วไปที่มีข้อหาว่าไปละเมิดน่านน้ำจึงต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะหากไม่มีการดำเนินการอะไรก็จะถือว่าเป็นความผิดของรัฐบาล
แต่ว่าเราได้มีการประสานความร่วมมือในการขอตัวก็เรียกว่า early release มาตั้งแต่ตอนต้นแล้ว แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าต้องการที่ที่จะให้กระบวนการภายในของเขาเรียบร้อยซะก่อน มันเหมือนกันกระบวนการภายในของเราก็ต้องมีการดำเนินคดีเหมือนกัน ต้องมีการพิจารณาตามระบอบการ ว่าตามยุติธรรมอยู่แล้วครับ
อืม
แต่กรอบนี่มันจะไม่ยืดเยื้อไปใช่ไหมครับท่าน
ไม่ไม่ณขณะนี้ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่
เห็นเห็นตัวเลขที่เขาบอกว่าต้องติดก็คือแบบว่า สี่ห้าปีหก ปีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนั้นอันนั้นคือกระบวนการการพิจารณาของเขา แต่ว่าในความร่วมมือในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี ในความร่วมมือระหว่างประเทศ อันนี้ก็คือมีสามารถที่จะคุยกันเพื่อให้มีการอภัยโทษได้
ส่วนเหตุการณ์จับกุมชาวเมียนมาได้ที่น่านน้ำจังหวัดระนองเมื่อคืนที่ผ่านมาสามารถเจรจาแลกเปลี่ยนกันได้หรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่าคงไม่เกี่ยวกันค่ะพร้อมยืนยันว่าขณะนี้ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบเดิมโดยเมียนมาจะปล่อยตัวสี่ลูกเรือประมงไทยหลังปีใหม่ ตามรายงานระบุว่าศาลจังหวัดเกาะสองตัดสินจำคุกเจ้าของเรือเป็นเวลาห้าปีในข้อหาลักลอบทำประมงในน่านน้ำประเทศเมียนมาโดยไม่ได้รับอนุญาตและตัดสินจำคุกหนึ่งปีข้อหาลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมจำคุกหกปีและปรับเป็นเงิน สองแสน จาร์ดส่วนลูกเรือไทยอีกสามคนสั่งจำคุกคนละสามปีข้อหาทำประมงในน่านน้ำประเทศเมียนมาโดยไม่ได้รับอนุญาตและตัดสินจำคุกหนึ่งปีข้อหาลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมจำคุกคนละสี่ปีและปรับคนละ สามหมื่น จาร์ดค่ะ